ดีครับ
ก่อนอื่นก็อยากพาไปดูเรื่องของโควิดกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมใครที่คลายล็อกแล้วเป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศนะคะหลังจากที่คลายล็อกดาวน์รู้สึกว่ามีความกังวลไหมในการออกไปใช้ชีวิตไปช้อปปิ้งไปอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็บอกกล่าวกันมาได้นะคะอย่างตัวเลขวันนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลขยังคงลดลงนะคะก็คือ 13,988 รายค่ะมีผู้เสียชีวิตอยู่ที่187
ครับ อืม
รายถือว่าต่ำกว่า200ในรอบหลายๆวันมากๆเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นค่ะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุเกิน200อยู่อย่างต่อเนื่องนะคะวันนี้ก็ภาพรวมดีขึ้นหน่อยนะคะเพราะว่าตัวเลขลดลงมาค่ะในขณะที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีนะคะก็
ครับ
เตรียมนัดถกกับศบคชุดใหญ่นะคะก็จะเป็นการพูดคุยแบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ค่ะที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลนะคะโดยนายกเนี่ยได้มีการเรียกประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือว่าศบคชุดใหญ่ค่ะในวันศุกร์ที่ 10 กันยายนนี้นะคะคาดว่า
ครับ
นอกจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยก็จะมาเพื่อจะรายงานสถานการณ์โควิดแล้วก็ประเมินสถานการณ์ที่เราคลายล็อกกันมา1สัปดาห์จะมีการพิจารณาหลังจากนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าอาจจะมีการใช้อำนาจตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือพรกฉุกเฉินทั้ง
อืม
5 มาตรการ นะคะประกาศ สถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตทั่วราชอาณาจักรซึ่งจะให้สิ้นสุดลงในวันที่ 30 กันยายนนี้นั่นก็คือว่าอาจจะมีการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งเราอยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินกันมาเนี่ยยาวนานนะคะแล้วก็จะกลับไปใช้กฎหมายพระราชบัญญัติโรคติดต่อปี
อืม
2558 แทนค่ะทั้งนี้ก็จะส่งผลทำให้ศบค
อืม
สิ้นสภาพไปโดยปริยายนะคะแล้วก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบตามปกติค่ะโดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะอันนี้คืออีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าจับตาค่ะพี่โทมัสว่า
ครับ
เราจะไม่กลับมาล็อกดาวน์อีกแล้วใช่ไหมเพราะว่าถ้าสมมุติว่า 30 กันยายนนี้คลายสถานการณ์แล้วจริงๆนะคะยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วศบคก็จะไม่ได้มีหน้าที่สำคัญแล้วเพราะตอนนี้ศบคก็คืออยู่ภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉินนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของตามสิ่งที่ควรจะต้องมีก็คือทางด้านของสาธารณสุขดูแลไปแทนนะคะจะยกเลิกหรือไม่ยกเลิกเดี๋ยวติดตามกันวันที่
อืม อืม อืม
10 นี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวก็ต้องตามลุ้นกันนะครับเพราะว่าต่อกันมากี่รอบครับเอาว่าต่อมาหลายรอบจนพี่จำไม่ได้แล้วครับว่าต่อมากี่รอบแล้ว
โอ้ก็จำไม่ได้แล้วค่ะพี่โทมัสคือจำไม่ได้แล้วด้วยว่าประกาศไปตั้งแต่เมื่อไหร่คือจำได้ว่าตั้งแต่ประกาศมาก็ต่อมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้นะคะ
<chuckles> อืม ใช่ใช่แล้วก็ประกาศตั้งแต่พี่เริ่มอ่านข่าวมาเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยนะฮะเนี่ยแหละครับเพิ่งจะมาได้ข่าวเพิ่งจะมามีโอกาสรายงานข่าวว่าจะยกเลิก
<chuckles>
เดี๋ยวไม่ยกเลิกสิ้นสุดแล้วไม่ต่อหวังว่าจะไม่ต่อจริงๆนะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์สุดท้ายของเดือนท่านมาต่อก็นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็หวังว่านะครับจะได้ออกมาใช้ชีวิตปกตินะครับ
อืม ค่ะแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่วันนี้เนี่ยดูแววแล้วก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ถือว่าเป็นครั้งแรกหรือเปล่าพี่โทมัสที่ทางด้านของคุณหมอทวีสินเนี่ยออกมาให้ข่าวนะคะบอกว่าการที่เราเผย
อืม อืม
คุณหมอทวีสินบอกว่าเปิดเผยนะคะ
ครับ
เรื่องของการล็อกดาวน์ที่ทำยอดโควิดลดตอนนี้มันคือการที่เราเนี่ยไปกินบุญเก่าของ2สัปดาห์ก่อนหมายความว่าอะไรหมายความว่าตอนเนี้ยตัวเลขที่แท้จริงเนี่ย
อืม เนี่ยแหละ เออ
อาจจะยังไม่ปรากฏหรือเปล่าเพราะว่าเวลาติดเชื้อเราก็จะต้องดูอาการ14วันถูกต้องไหมคะ
อืม ใช
ตัวเลขที่ลดลง่ตอนนี้เนี่ยมันเป็น2สัปดาห์ก่อนที่เราเนี่ยยังล็อกดาวน์กันอยู่ซึ่งวันนี้นะคะนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะโฆษกศบคก็มีการแถลงข่าวนะคะกล่าวถึง
อืม ครับ
การเสียชีวิตที่ตอนนี้ภาพรวมลดลงกราฟก็ทิศทางลงค่ะซึ่งเราผ่านช่วงที่หนักมาแล้วก็คือกรกฎาคมสิงหาคมโดยจากการติดเชื้อใหม่จากสถานการณ์จริงต่ำกว่าสถานการณ์ที่คาดการณ์จากการล็อกดาวน์ส่วนการเสียชีวิตยังเกาะติดไปกับกราฟที่คาดการณ์กราฟวันนี้เป็นผลจากการทำงานหนักของประชาชนและผู้ประกอบการที่ปิดร้านมาเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเลยมาเห็นผลวันนี้แต่วันนี้เราปรับมาตรการเห็นบรรยากาศคนเข้าออกห้างแล้วก็อยากไปซื้อของอยากไปอะไรกันธุรกิจต่างๆก็ทำได้มากขึ้นคุณหมอทวีสินบอกว่าก็อยากจะขอให้ดูแลตัวเองอย่างดีไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะกลับไปเป็นเหมือนที่คาดการณ์ก็คือถ้าคุมไม่ดีตัวเลขจะกลับไปแตะ
อืม ครับ อืม <clears throat> อืม
30,000 รายต่อวันอีกส่วนเสียชีวิตอาจจะไม่สูงขึ้นมากค่ะจากการที่เราไปฉีดวัคซีนให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มโรคเสี่ยงต่างๆนะคะ
อืม ครับ
นายแพทย์ทวีสินค่ะกล่าวว่าปลายสัปดาห์นี้
อืม
วันศุกร์หรือต้นสัปดาห์หน้าก็อาจจะมีการประชุมศบคชุดใหญ่นายกจะเป็นประธานก็จะมีการดูตัวเลขต่างๆรอบ14วันที่ผ่านมาฝากไว้หน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเรากินบุญเก่ากันอยู่2สัปดาห์ที่แล้ววันนี้ต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อที่ไปอีก2สัปดาห์ข้างหน้ากิจกรรมกิจการต่างๆก็จะได้ผ่อนคลายผมบอกว่าเป็นการปรับมาตรการขอให้การ์ดอย่าตกป้องกันตัวเองขั้นสูงสุด
อืม
Bubble and Seal ถ้าทุกคนมีสุขอนามัยส่วนตัวดีทำเรื่องป้องกันดูแลตนเองจะไปดูกราฟตรงนี้อีกครั้งก็ไม่อยากจะเห็นภาพของกราฟสีเขียวที่พุ่งขึ้นมากทำให้เกิดการติดเชื้อวันละ
อืม
30,000 คนเราเดินมาได้ดีแล้วทุกคนเป็นพลังของไทยในการขับเคลื่อนสู้โควิดเมื่อเราอยู่คู่กับเขาได้การกำจัดไปตามทฤษฎีแพทย์เราไม่ได้หวังว่าต้องอยู่ร่วมกับโรคเหมือนวัณโรคไข้หวัดใหญ่ซึ่งโควิดก็เช่นเดียวกันคุณหมอบอกว่าในภาพรวมยังไงเนี่ยอันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีแต่ถ้าตอนนี้คลายล็อกแล้วคนเริ่มกาดตกเนี่ยนะคะมีการใกล้ชิดกันมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมหรือว่าอาจจะไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็เผลอแบบไปรวมตัวกันมากเกินไปแล้วมันอาจจะทำให้การติดเชื้อเนี่ยกลับมาอีกซึ่ง
อืม
ทั้งหมดนี้ค่ะต้องติดตามดูนะคะ สุดสัปดาห์นี้เขาจะมีการประชุมกันเพื่อที่จะประเมินดูว่าจะเอายังไงดี
คือ
ตัวเลขที่แท้จริงจะออกมาหรือเปล่า
คือคุณหมอกลัวว่าเดี๋ยวพอเปิดเมืองปั๊บเนี่ยแกเห็นบรรยากาศหรือเปล่ากอย่าห้างนี่โอ้โหที่จอดรถนี่แน่นเอียดเลยนะฮะ พี่ไปรอตัดผมเนี่ย3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่โอ้โหแน่นส่วนร้านอาหารโล่งโล่งเพราะอะไรครับมันนั่งได้
ใช่ ค่ะ
50% คือไม่งั้นมันก็แน่นเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ที่แน่นน่ะคือหน้าร้านคนนี่ยืนรอตอนแรกพี่ไปนะเอ้ยโอ้โหปิ้งย่างชาบูว่างเดินเข้าไปปั๊บ
อืม ค่ะ
ต้องรอนะคะกี่คิวครับ26คิว26 คิวพระเจ้า
ไปว่าไปเหมือนกันใช่ค่ะ
มันเพราะอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าก็ทำตามหน้าที่คุณหมอแหละนะก็เรียกว่าเตือนไว้หน่อยกลัวว่าเดี๋ยวจะชิลๆกันเกินไปใช้ศัพท์วัยรุ่นประมาณนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องระวังกันอยู่นะครับยังอย่ากาตกอย่างที่คุณหมอว่ากันไปทีนี้มาว่าด้วยเรื่องของการเข้าห้างเนี่ยนะครับวันนี้มันก็มีกระแสมานะครับเป็นข่าวเลยแหละนะครับ
ค่ะ
ว่าวันที่1เนี่ย จะไปเข้าห้างร้านอาหารร้านตัดผม ต้องฉีดครบโดสนะฮะครบโดสหมายถึง2เข็มนะซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเราฉีดครบโดสไปเท่าไหร่
ค่ะ
7% ใช่ไหมกอย่าที่เรารายงานข่าวทุกวัน
2เข็มเนี่ยตอนนี้10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่โทมัส
10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะโอ้เดี๋ยวนี้เขา speed ฉีดเร็วมากจนพี่ก็ตามไม่ทัน
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ฉีดเยอะค่ะใช่
นะครับ โอ้ฉีดเร็วนะครับแล้วก็ ATK เนี่ยต้องเป็นลบไม่เกิน7วันก็คือต้องตรวจ ATK กันทุกอาทิตย์อ่ะถ้าคุณจะเข้าห้างทุกอาทิตย์เนี่ยนะครับ ทีนี้วันนี้เลยฮะ6กันยายนนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะฮะอธิบดีกรมอนามัยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าการออกข้อกำหนดนะฮะห้างสรรพสินค้าศูนย์การค้าคอมมูนิตี้มอลล์แล้วก็ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดแล้วก็เข้มงวดนั่นก็คือสีแดงเข้มนะฮะที่ให้เปิดให้บริการได้ ต้องขอความร่วมมือศูนย์การค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้าต้องเฝ้าระวังความเสี่ยงและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดนะฮะเนื่องจากยังเป็นพื้นที่ที่คนมารวมตัวกันค่อนข้างสูงนะครับโดยกรมอนามัยเนี่ยจะเข้มงวดนะครับมาตรการที่จะบังคับใช้ในอนาคตนะฮะซึ่งจะพิจารณาตามสถานการณ์นะครับโดยดีเดย์นะครับคือ1ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับโดยเป็นการใช้มาตรการ COVID Free Setting นะครับประกอบด้วยความปลอดภัย3ด้านมีดังนี้นะครับคุณผู้ฟังฟังดีๆเลยนะฮะเรามีเวลาหลังจากนี้ไปอีก24วันนะฮะก่อนจะถึง1ตุลาคมคือ1นะครับด้านสิ่งแวดล้อมปลอดภัยครับ COVID Free Environment นะครับก็คือการทำความสะอาดจุดสัมผัสร่วมทุก 1-2 ชั่วโมงขออภัยฮะหมั่นทำความสะอาดสินค้าทำความสะอาดระบบปรับอากาศทุก3เดือนใช้ระบบกรองอากาศ HEPA นะครับหรือติดตั้งอุปกรณ์กรองอากาศเฉพาะที่รวมทั้งเข้มงวดเรื่องมาตรการห้ามการรวมตัวกันจุดใดจุดหนึ่งโอ้โหแค่ข้อแรกนี่พี่ก็รู้สึกว่าโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วนะครับข้อ2 ฮะ
ค่ะ
ด้านพนักงานปลอดภัย COVID Free Personnel นะครับมีภูมิคุ้มกันโดยพนักงานทุกคนฮะต้องฉีดวัคซีนครบโดสหรือเคยมีประวัติการติดเชื้อโควิดมาก่อนอยู่ในช่วง 1-3 เดือนนะครับเพราะว่าติดแล้วมันจะมีภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ให้คัดกรองความเสี่ยงพนักงานทุกวันด้วยระบบไทยเซฟไทยนะครับรวมถึงจัดหา ATK ให้พนักงานตรวจทุก 7 วันพร้อมกำชับให้งดรวมกลุ่มขณะปฏิบัติงานระหว่างพักและงดกินอาหารร่วมกันและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลนะครับนี่คือข้อ2นะครับแล้วก็ข้อ3ฮะด้านผู้ใช้บริการปลอดภัยนะครับ COVID Free Customer ครับให้คัดกรองความเสี่ยงก่อนเข้าร้านด้วยแพลตฟอร์มไทยเซฟไทยหรือแอปพลิเคชันอื่นที่ทางราชการกำหนด หากจะใช้บริการในกิจการเสี่ยงได้แก่ร้านอาหารร้านเสริมสวยตัดผมคลินิกเวชกรรมเสริมความงามต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนครบโดสหรือประวัติการติดเชื้อมาก่อนในช่วง 1-3 เดือนหรือตรวจ ATK ผลเป็นลบระยะเวลาไม่เกิน 7 วันและผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามมาตรการหรือข้อกำหนดของจังหวัดด้วย 3 ข้อฮะ COVID Free Environment COVID Free Personnel แล้วก็ COVID Free Customer ครับสิ่งแวดล้อมพนักงานผู้ใช้บริการโอ้โหก็อ่านแล้วภาระก็ไม่ธรรมดาไม่เบาเหมือนกันนะกอย่า
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็คำถามที่ตามมาแน่นอนประชาชนตั้งคำถามว่าแล้วถ้าอยากฉีดเลยอะมีวัคซีนให้ฉีดไหมนะคะสำหรับคนที่ตอนนี้ยังไม่ได้สักเข็มเลยเนี่ยพี่โทมัสเขาจะออกไป
อืม
ใช้ชีวิตยังไงดีเพราะว่าอะหนึ่งคือมันเป็นปัจจัยที่เราพอจะควบคุมได้อย่าง
อืม
ATK เนี่ยเราพอจะควบคุมได้แต่ก็ไม่ได้ควบคุมได้ทุกคนใช่ไหมคะคือบางคนเขาก็รู้สึกว่า
ครับ
ราคามันค่อนข้างจะสูงไปนิดหนึ่งถึงแม้ว่า 15 กันยายนนี้จะมีการ
อืม
แจกให้ตามบ้านเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่ามันก็จะต้องตรวจแล้วตรวจซ้ำใช่ค่ะ
อืม อะไรสองอันใช่ไหม สองอันต่อคนเอง
ใช่แล้วก็ตรวจซ้ำภายใน5วันซึ่งอันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเขาต้องไปห้างแล้วมันหมดอายุต้องเป็นภาระของใครของประชาชนหรือเปล่าที่จะต้องซื้อเองอีกนะคะแล้วก็
อืม ครับ อืม อืม
วัคซีนเนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่ได้เลยสักเข็มเดียวเนี่ยก็เป็นคำถามเหมือนกันว่าถ้าอยากฉีดตอนนี้
ครับ
จะฉีดได้เลยไหมคือมันเป็นปัจจัยที่เราควบคุมอะไรไม่ได้อะค่ะอันเนี้ยก็เลย
อืม อืม พี่ว่าต้องงี้
มีคำถามเหมือนกันอืม
พี่ว่าต้องงี้เหมือนทางด่วนคือถ้าคุณควบคุมห้างใช่ไหมก็ไปตั้งโต๊ะเลยครับหน้าทางเข้าห้างนะโต๊ะฉีดวัคซีนกับชุดตรวจ
อืม
ATK อยากเข้าห้างใช่ไหมเอาเปิดมาเพิ่งฉีดเข็มเดียวเอาเปิดเลยเปิดไหลมาฉีดอีกเข็มนึงเลยอ่ะเสร็จแล้วเข้าไปกินข้าวเข้าไปซื้อของได้อะไรแบบเนี้ยเอาเขาเป็นอิสระเป็นเรื่องเป็นสิทธิพื้นฐานใช่ไหมคนที่ควรจะได้วัคซีนอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันทำได้ใช่ไหมฮะห้างทั่วประเทศเอาเลยครับมีโต๊ะฉีดวัคซีนมีชุดตรวจ ATK ถ้าทำได้ตามนี้ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าน้อยกว่านี้อันนี้ก็อ่ะคุณผู้ฟังคิดว่ายังไงถ้ามันน้อยกว่านี้รับได้ไหมเช่นคุณก็ต้องไปหาวัคซีนเองหรือคุณก็ต้องมีชุด
ค่ะ อ๋อ อืมๆ ค่ะ อืม ก็ดีเหมือนกันเนาะค่ะ ค่ะ